บอร์ดนี้นะครับ เท่าที่ต่อนะครับค่อนข้าง สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมีชุดคิดนะครับบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมป์จิ๋วสเตอริโอนะฮะใช้ IC เบอร์ TDA7297 นะครับเป็นแอมป์ขนาดเล็กนะครับ มาเป็นชุดคิดนะครับ จะมาแนะนำการประกอบและก็การบัดกรีนะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำการบัดกรีเบื้องต้นไปเลยนะครับ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นะครับก็คือแผ่น PCB บอร์ดนะครับ จะสกรีนตำแหน่งอุปกรณ์และก็ตำแหน่งขั้วของขานะครับ มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น IC Power Amp นะครับ จะใช้เบอร์ TDA 7297 นะครับ สเปคก็คือ 15 วัตต์สเตอริโอนะครับ ก็คือข้างละ 15 วัตต์นะครับ ใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับจะเป็น capacitor นะครับ ค่าอยู่ที่ 10 ไมโครฟารัดนะครับ ทนแรงดันอยู่ที่ 50 โวลต์นะครับ เป็นชนิด อิเล็กโทรไลต์นะครับ มีขั้วบวกและก็ขั้วลบนะครับ สกรีนบอกนะครับ capa ตัวที่ 2 ก็ 100 ไมโครฟารัด 50 โวลต์นะครับ capa ตัวนี้ก็จะใช้ 1 ตัวนะครับ เป็นชนิดอิเล็กโทรไลต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไดโอด rectifier นะครับ เบอร์ FR207 นะครับ ทนแรงดันอยู่ที่ 1000 โวลต์นะครับ ทนกระแสอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็น capacitor แบบไม่มีขั้วนะครับ ชนิดเซรามิกนะครับ ค่าอยู่ที่ 0.22 ไมโครฟารัดนะครับ ใช้จำนวน 2 ตัว อุปกรณ์ต่อมาก็คือตัวต้านทานนะครับ ใช้ค่า 47K โอห์มนะครับ ใช้จำนวน 2 ตัว เป็นตัวต้านทานความผิดพลาด 1% ก่อนที่จะทำการลงอุปกรณ์นะครับ ก็จะทำการดัดขาอุปกรณ์ให้ ขาพอดีกับระยะช่องว่างของรูที่จะลงนะครับ ผมจะดัดขาของตัวต้านทานก่อนนะครับ ครับหลังจาก ดัดขาอุปกรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมดัดเฉพาะขาตัวต้านทานและก็ขาไดโอดนะครับ เทคนิคการลงอุปกรณ์นะครับ เราจะเริ่มต้นตัวที่มีความสูงน้อยที่สุดนะครับ ก็คือตัวต้านทานนะครับ จะมีความสูงน้อยที่สุดก็ประกอบลงไปก่อนนะครับลำดับต่อมาก็จะเป็น capacitor ชนิดเซรามิกนะครับ เป็นมีความสูงไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ ลงไปนะครับเป็นตัวที่ 2 นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวไดโอด Rectify นะครับก็ใส่ลงไปตามมาครับเป็นลำดับที่3และก็ตัวเก็บประจุนะครับตัวนี้ต้องดูขั้วดีๆนะครับตัวเก็บประจุหรือว่า capacitor นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับต้องดูขั้วนะครับขั้วลบนะครับใส่ตรงที่เขาสกรีนขีดสีขาวไว้นะครับ ต่อไปเราก็ จะดัดขานะครับด้านล่างนะครับไม่ให้อุปกรณ์นะครับหลุดออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทคนิคแต่ละคนนะครับ ในการบัดกรีนะครับผมจะใช้ตัวเป็นฟลักนะครับตัว เชื่อมประสานนะครับทำให้การบัดกรีนะครับ ในการบัดกรีง่ายขึ้นนะครับจะทานะครับแล้วก็บัดกรีนะครับ การบัดกรีนะครับก็จะ ใช้หัวแรงนะครับจิ้มลงไปใน PCB บอร์ดแล้วก็ให้โดนขาด้วยนะครับตะกั่วจะได้ละลายดีนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการตัดขาอุปกรณ์ ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้บัดกรีง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ การบัดกรีนะครับจะต้องให้ตัวแผ่น PCB ร้อนนะครับแล้วก็ขาก็จะร้อนด้วยนะครับ แล้วค่อยเชื่อมตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็ค่อยๆบัดกรีแล้วก็ตัดขาออกทีละตัวทีละตัวนะครับ เทคนิคการบัดกรีก็จะเป็นตามที่ผมแนะนำนะครับบางท่านอาจจะ บอกว่าบัดกรีติดยากนะครับ ปลายหัวแรงก็สำคัญนะครับให้เช็ดทำความสะอาดบ่อยๆนะครับให้ปลายเคลือบด้วยตะกั่ว ตลอดนะครับจะทำให้การบัดกรีง่ายขึ้นนะครับ ครับหลังจากที่เรา บัดกรีตะกั่วและก็ตัดขาอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับให้ตรวจสอบนะครับว่ามีจุดไหนช็อตหรือว่าสัมผัสกันโดยที่ลายวงจรไม่ถึงกันหรือเปล่านะครับต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับ อุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ IC นะครับผมก็จะทาด้วย ฟักอีกทีหนึ่งนะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วค่อยนะครับ ทาตรงลายวงจรด้วยนะครับเพื่อการเชื่อมที่ ง่ายและก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ลงไปใน PCB board นะครับ แล้วค่อยทำการบัดกรีนะครับ การบัดกรีตะกั่ว IC หรือว่าอุปกรณ์ที่มีตัวขนาดใหญ่นะครับ ต้องใช้หัวแรงนะครับให้ความร้อน กับขาอุปกรณ์และก็ลายวงจรก่อนนะครับถ้าอย่างนั้นจะบัดกรี ติดยากนะครับเพราะว่าเขามีตัวขนาดใหญ่แล้วก็มี ที่ระบายความร้อนด้วยนะครับมันจะติดยากนะครับ ผมจะใช้หลักการนะครับบัดกรีสลับกันนะครับระหว่างขานะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัว IC นะครับเกิดความร้อนมากจนเกินไปนะครับให้สลับกันนะครับจนแล้วเสร็จนะฮะ ประกอบด้านล่างเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะทำการต่อสายนะครับ เทคนิคการบัดกรีสายนะครับเราก็ใส่ปลั๊กตรงสายก่อนนะครับแล้วค่อยทำการเติมตะกั่วบัดกรีนะครับจะทำให้การบัดกรีง่ายขึ้นนะฮะ สายสัญญาณก็ทำเหมือนกันนะครับใส่ปลั๊กแล้วก็เติมตะกั่วไปเหมือนกันครับ ครับมาเริ่มกันที่สายไฟเลี้ยงก่อนนะครับตัวนี้สีแดงนะครับเข้าจุดไฟ12โวลต์นะครับ สีดำจะเข้าจุดกราวนะครับ จะบัดกรีทีละสายเลยนะครับ สายสีแดงไฟบวก12โวลต์นะครับ สายสีดำก็ไฟลบเป็นกาวนะครับต่อไปนะครับสายสัญญาณนะครับตัวนี้สัญญาณอินนะครับ ต่อไปก็สายลำโพงนะครับ บวกนะครับก็ตรงนี้จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับแต่จะบวกจะเอา2นะครับแต่ว่าเหมือนกันนะครับใช้อ้างอิงก็คือบวกอยู่ตรงนี้แล้วก็บวกอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนะครับที่จะลืมไม่ได้นะครับก็คือ jumper นะครับตัวนี้จะตัดเอาออกจากขาอุปกรณ์นะครับเขาจะไม่ได้ให้มานะครับใส่เข้าไปเลยครับ มาทำการทดสอบกันนะครับ ป้อนไฟ12โวลต์นะครับ ถ้าเกิดวงจรปกตินะครับเวลาเราป้อนไฟแล้วนะครับใช้มือแตะนะครับ แตะตรงแจ็คอินพุตนะครับจะมีเสียงดังนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีเสียงดังนะครับเราต้องทำการตรวจสอบก่อนครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะครับมาทำการทดสอบกันใหม่นะครับ หลังจากที่ผมต่อ เมื่อสักครู่นะครับ ปรากฏว่าไม่ดังนะครับ ผมก็เลยวัดไฟแล้วก็เช็คสัญญาณดูนะครับ ไฟก็มีนะครับสัญญาณก็มีมาจ่อที่ขา IC นะครับ ผมจะขึ้นรูปวงจรให้ดูนะครับผมวัดไฟตามวงจรนะครับ ก็ไม่ดังนะครับผมก็เลยนำ IC มาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมมีบอร์ด ที่เป็น TDA7297 นะครับบอร์ดนี้นะครับนี่นะฮะบอร์ดนี้ที่ผมใช้อยู่ปกตินะครับ ที่มีแผ่นระบายความร้อนด้วยนะครับผมก็เลยถอดมาเปลี่ยนนะครับ ก็ ถึงรู้ว่า IC มีปัญหานะครับบอร์ดนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ แนะนำนะครับการต่อแล้วก็การแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวต่อไฟเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะมีเสียงฮัมนะครับบอร์ดนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปใน ปรีนะครับ บอร์ดนี้นะครับเท่าที่ต่อนะครับค่อนข้างจะมีเสียงฮัมนะครับก็ต้อง แนะนำไปตามความเป็นจริงนะครับว่า วงจรที่เขาออกแบบมานะครับ ต่อออกมาแล้วครับเสียงฮัมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ IC มีปัญหานะครับ ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับ และก็เป็นการแนะนำ การปัดคีย์นะครับ ถ้า เดี๋ยวลองแก้ปัญหาเรื่องเสียงฮัมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นบอร์ดนี้นะครับ ถ้าใช้นะครับก็เป็นเบอร์ IC เบอร์เดียวกันนะครับแต่ว่าเวลาต่อออกมาแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงฮัมนะครับ ที่ว่าเสียงจะเงียบกว่าบอร์ดนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็นวงจรที่ผมใช้อยู่นะครับถือว่า ปกตินะครับไม่มีเสียงฮัมแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลองเสียงเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะแก้เรื่องเสียงฮัมอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาลองทดสอบเปิดเพลงดูนะครับ สำหรับเสียงดังก็ถือว่าเสียงดังนะครับแต่ว่าความละเอียดของเสียงก็ตามสภาพของบอร์ดนะครับแต่ว่าผมว่า IC ตัวนี้ก็ถือว่า ให้เสียงที่ดีอยู่นะครับถ้าอยู่ในวงจรที่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวบอร์ดไปในตัวนะครับจากการที่ผมประกอบนะครับเจอปัญหาเยอะนะครับสำหรับบอร์ดนี้นะฮะโดยส่วนตัวของผมนะครับ สำหรับท่านอื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเจอปัญหาเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนตัวที่ผมประกอบบอร์ดนี้นะครับ ค่อนข้างจะเจอปัญหาเยอะนะครับก็คือ ต่อออกมาแล้วนะครับเสียงไม่ดังนะครับ ก็วัดไฟมีไฟเลี้ยงทุกจุดนะครับแล้วก็สัญญาณก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่ดังนะครับ ก็เลยนำ IC มาเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้คือตัวที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้คือตัวเก่าที่ผมเปลี่ยนออกนะครับนี่นะครับ ผมเอาออกมาจากบอร์ดของผมเองนะครับคือบอร์ดนี้นะครับ ใส่ IC เข้าไปแล้วถึงจะดังนะครับแต่ว่ามีปัญหา เรื่องเสียงฮัมนะครับเสียงจีเสียงฮัมนะครับ ขอถือว่าเป็นการรีวิวนะครับถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ในราคา เดียวกันนะครับตัวนี้ก็สั่งมาก็รวมส่งก็100เหมือนกันนะครับ หรือว่า มีค่าส่งบวกอีกนิดนึงประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้นะฮะผมสั่งมานะครับตัวนี้นะครับจะประสิทธิภาพดีกว่านะครับใช้ได้ดีกว่านะครับสำหรับบอร์ดนี้ก็ถือว่า ส่วนตัวผมนะครับเจอปัญหานะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สั่งไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับร้านอื่นอาจจะเป็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนตัวผมประกอบมาเจอถ้าจะให้เปรียบเทียบการประกอบชุดคิดนะครับสำหรับบอร์ดนี้นะครับก็เป็น Power Amp จิ๋วที่ใช้ IC เบอร์ LM1875 นะครับก็ถือว่าไม่พบปัญหาอย่างบอร์ดที่เราทำคลิปวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะฮะ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เพื่อนๆนัก DIY มือใหม่หรือว่าผู้ที่กำลังทดลองศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ แชร์ข้อดีข้อเสียของ บอร์ดที่ใช้ประกอบในวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ